สวัสดีวัยรุ่นเดี๋ยววันนี้มาดูชุดคลัตช์นะครับแต่งนะครับผมสำหรับ ร้อยยี่สิบห้า แต่ย้ำว่ามีทุกรุ่นนะ ร้อยยี่สิบห้า ไม่ว่าจะเป็น เอส ไอ อาร์ เอ็กซ์ หรือคาบูหรือว่าบังลมหัวฉีดก็มีหมดนะครับผมแต่นี้ผมยกตัวอย่างมาให้ทุกคนได้ดูเพราะว่า จริงๆแล้วผมก็ต้องแพ็คของแล้วนะแต่ว่าเออลองทำวิดีโอให้ทุกคนได้ดูด้วยดีกว่ามันเป็นสาระสำคัญนะเพราะหลายๆคนชอบมองข้ามตรงนี้นะครับผมอันนี้ก็ลูกค้าก็สั่งผมไปนะครับผมไป แม่ฮ่องสอนนะครับนี่นะครับก็คือมองข้ามยังไงใช่ป่ะพวกเนี่ยรถนะต่อจะให้รถเดิม เดิมหรือว่าทำลูกทำลูกเล็กลูกใหญ่อะไรก็แล้วแต่นะจุดที่หลายๆคนมองข้ามคืออะไรรู้ป่ะระบบคลัตช์ บางคนโอ้โหเน้นว่าต้องลูกทำลูกใส่แคมเปลี่ยนเรือนเปลี่ยนหัวฉีดหรือทำคาบูหรือทำอะไรก็แล้วแต่แต่ลืมระบบคลัตช์ไประบบคลัตช์นี่มีความจำเป็นมากนะห้าสิบห้าสิบของเครื่องยนต์เลยนะต่อให้เครื่องเราเครื่องเราแรงอ่ะถ้าคลัตช์มันเอาไม่อยู่จับไม่อยู่อ่ะคลัตช์ลื่นอ่ะรถมันก็ไม่แรงนะ โอกาสพังก็มีพังยังไงมาอ่า ปลายปลายก้านอ่ะปลายแขนอ่ะแขนข้อเหวี่ยงอ่ะนะครับ ที่มันขาดอ่ะ คลัตช์ก็มีส่วนเพราะอะไรช่วงที่เราลากรอบมาสูงๆแล้วเราจะเข้าเกียร์แล้วเราเราจะยัดดิบอ่ะ ยัดเข้าเกียร์เร็วๆอ่ะแล้วมันลื่นอ่ะพอมันลื่นใช่ไหมมันก็วิ่งรอบมันก็ยิ่งฟาดขึ้นไปสูงอ่ะมันเกินรอบของเครื่องยนต์อ่ะที่ทำให้ข้อเหวี่ยงปลายก้านขาดเนี่ยก็มีส่วน นะครับเพราะมันลื่นไงพอมันลื่นมันเสียจังหวะตรงนั้นไปอุณหภูมิความร้อนของเครื่องยนต์ก็ยิ่งสะสม นะครับ ตรงนี้จำเป็นและสำคัญนะอย่ามองข้ามนะครับตรงนี้นะครับหลายๆคนชอบมองข้ามผมเลยให้ความสำคัญเรื่องระบบคลัตช์นี่มากเลยนะนะครับ ผมจะบอกว่าอย่างนี้เหมือนบางคนที่บอกพี่คลัตช์ผมดังก๊อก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 ให้ดูอะไรวะ ตัวนี้มันแท้นะครับผมนะครับ อัดนะครับอ่าลูกยางการกระชากตัวหลังบางคนบอกเปลี่ยนแล้วก็ไม่หายอ่าให้มาดูเฟือง มันตัวเฟืองตัวเนี้ยตัวหน้ากับตัวหลังเนี่ยมันขบสนิทกันหรือเปล่าที่มันดังอ่ะหรือมันดังมันมันหอนวีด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 เนี่ยดังมันรถคลัตช์โซนิกอ่ะ ก็ต้องดู ต่อมา ก็ดูตรงนี้นะครับเห็นไหมครับนี่เสาเนี่ยสามตัวเนี่ย หักหรือเปล่าแตกหรือเปล่า นะครับบางคนบอกว่าไม่หักไม่แตกพี่อ่าคลัตช์ผมเปลี่ยนมาใหม่แล้วแต่ก็ยังดังยังหอนอยู่ยังก๊อกก๊อกก๊อกอยู่ให้ดูตรงนี้ พังหรือเปล่าต่อมาถ้า เบ็ดเสร็จแล้วยังยังวีดวีดหรือดังดังอยู่อีกให้ดูตรงนี้ ถ้วยคลัตช์มันสึกหล่อไปเยอะหรือเปล่านะครับบางเมื่อก่อนอ่ะอ่าพอมันสึกใช่ป่ะงบน้อยๆถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ซื้อใหม่คุ้มกว่านะครับผมที่มันเป็นร่องอ่ะ ตรงนี้นะผมจะทำยังไงวะ อ่าตรงเนี้ยที่มันเป็นร่องเป็นร่องเป็นเส้นเส้นเส้นอ่ะเป็นร่องลึกๆอ่ะบางคนก็เอาเข้าลงกลึงแล้วกลึง นะครับ พอเข้าใจไหมครับ กลึงแล้วก็อ่าพอกลึงแล้วอ่ะ มันก็ยังมันมีช่องว่างเยอะแล้วความบางของนี้ก็ยิ่งบางพอยิ่งบางอ่ะโอกาสที่มันจะหอนจะดังอ่ะก็มีบอกพี่ผมเปลี่ยนเปลี่ยนคลัตช์ตัวหน้าแล้วสามก้อนหน้าก็แล้วก็ยังดังก็แบบไม่อยู่มันลื่นอยู่อ่ะ เนี่ยตัวเนี้ย ตัวชามตัวเนี้ยอ่าบางคนเปลี่ยนตัวชามแล้วอัดไม่ดี สะบัดเครื่องสั่นอีก หลายๆอย่างมัน องค์ประกอบมันโดยรวมมันเยอะนะนะครับผม มันสำคัญมากเลยนะ ยิ่งถ้าลูกนี่ชุดนี้ลูกค้าเขาทำเป็นลูกห้าเจ็ดนะครับผมนะครับชุดนี้ราคา สองพันสี่ร้อยห้าสิบ นะ ห้าเจ็ดอ่ะค่าส่งก็เป็นร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้เคอรี่อ่ะผมส่งแต่เคอรี่นะแล้วก็แผ่นเหล็กตัวนี้เป็นแผ่นเหล็กแต่งนะมันมีมีซอร่องน้ำมันเนี่ยให้น้ำมันมันชุ่มฉ่ำพอเวลาเครื่องร้อนมากๆอ่ะถ้ามันมียังมีน้ำมันอยู่ในชุ่มฉ่ำอยู่ในเนี้ยแผ่นเหล็กก็จะไม่ไหม้ ก็จะไม่ลื่นนะครับผ้าคลัตช์เนี่ยผมก็ชุบชุบน้ำมันแช่น้ำมันไว้ให้แล้วเอาไปประกอบได้เลยเดี๋ยวผมเซตให้อีกทีหนึ่งส่วนสปริงเนี่ยผมก็เซตให้เหมาะสำหรับลูกห้าสิบเจ็ดแล้วเซตไปให้เรียบร้อยเลยนะครับไม่ว่าจะลูกเดิมของเดิมเดิมใส่ได้ไหมใส่ได้ใส่ได้ทุกอย่างผมเซตให้หมดนะครับเอาไปใส่ได้เลยนะครับผมบางคนบอกว่ารถเนี่ยสมมติว่าทำตอนแรกบอกว่าพี่รถตอนแรกผมไม่เป็นนะไม่ลื่นเลยพอผมทำขนาดทำลูกมาเพิ่มมาเพิ่มขนาดลูกมาลื่นแล้วนั่นไงเพราะว่าอย่างนั้นไงเพราะตอนแรกรถเริ่มเดิมอุณหภูมิความร้อนมันน้อยนะครับผมอ่า รอบที่ใช้มันก็น้อยความแรงมันก็น้อยพอเข้าใจปะพอมันเพิ่มขนาดไปทุกอย่างมันก็กลับกันส่วนทางกันแรงขึ้น รอบใช้เยอะขึ้นอุณหภูมิก็จะมีสะสมมากกว่าเดิมแน่นอนเปลี่ยนสปริงอย่างเดียวบางคนบอกเปลี่ยนสปริงก็ยังไม่หายผ้าคลัตช์ก็ต้องเปลี่ยนแผ่นเหล็กก็ต้องเปลี่ยนนะนะครับ นะครับพวกหกขาหกรูนี่ก็ต้องดูเป็นล็อกเป็นร่องเป็นนั่นหรือเปล่าสึดหรือเปล่านะครับต้องดูต้องนั่นหมดเลยแต่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ถ้าสั่งแบบนี้เป็นชุดมันถูกแล้วไงไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนมันแพงไง พอเข้าใจไหมครับนะครับตรงนี้เป็นอะไรที่จำเป็นและสำคัญมากนะหลายๆคนมองข้ามเชื่อผมเถอะนะครับ จะเป็นรถทริปรถแข่งยิ่งเป็นรถแข่งนี่ยิ่งละเอียดเลยรถทริปยังไงก็ต้องใช้อยู่แล้วเพราะรถทริปรถรถทริปเนี่ย มันวิ่งนานวิ่งไกลนะครับผมวิ่งจอดปั๊มก็ยังแบบเติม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 ยังอยู่เลยดับเครื่องก็ไม่ทันได้เครื่องก็ยังไม่ไม่ทันได้เย็นหรอกเครื่องอ่ะก็ไปกันอีกแล้วอุณหภูมิความร้อนมัน มันอยู่ในห้องเครื่องเนี่ยเยอะนะครับผมแน่นอนถ้าคลัตช์ลื่นโอ้โหเสร็จยังว่าเพื่อนไปเข้าเกียร์เอ่อเข้าเข้าเกียร์สามแล้วเรายังเอ๊ะรถยังลื่นอยู่โอ้โหพวกไปไหนแล้วพวกไปสามสี่คันรถแล้วเราต้องยกคันเร่งแล้วก็ไล่ไล่รอบขึ้นไปใหม่ไล่รอบขึ้นไปทีละนิดอ่ะถ้าถ้ารอบมากเกินก็ลื่นอีก พอเข้าใจไหมเสียจังหวะเยอะเลยเสียทรงเนี่ย เสียทรงเลยอันนี้เสียทรงแบบเขินเลยนะครับผมตรงนี้จำเป็นถ้าสมมติเราเข้าเกียร์ปั๊บปั๊บปั๊บ หนึ่งสองสามสี่แบบโอ้โหแบบรถนี่กระตุกกระตุกกระชากกระชากขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปไม่ลื่นเลยโอ้โหแบบว่าเฮ้ยแม่งความสมบูรณ์เรามีตรงชุดคลัตช์เรามีอยู่ที่เครื่องยนต์และอยู่ที่การเซ็ตเบ้าฝาลูกสูบและไอ้พวกนี้จำเป็นสำคัญนะและอย่ามองข้ามผมขอเลยตรงนี้อย่ามองข้ามนะครับเพราะว่าพวกสปริงเนี่ยลองคิดดู สปริงแข็งๆเนี่ยผมยังต้องซื้อเครื่องอวัดค่าสปริงตัวเจ็ดแปดพันมาเลยเพื่อมา ทดสอบอ่ะ ให้มันเหมาะแต่ละขนาดลูกไม่ว่าจะเป็นลูกอะไรก็แล้วแต่รับประกันว่าเด้งเด้ง หนึบหนึบ กระเด้งกระดอนแน่นอนนะครับไม่แข็งกระด้างแน่นอนนะครับผมก็เดี๋ยวผมก็ต้องประกอบแล้วก็เซตให้เขาเรียบร้อยแล้วก็ส่งนะครับย้ำว่ามีทุกรุ่นนะทั้งร้อยสิบร้อยยี่สิบห้ามีหมดชุดแบบนี้นะครับผมโอเคก็ตามนี้ใครก็ใครอยากสั่งก็ ดูหน้าโปรไฟล์ต่อๆนะครับพิมพ์เฟซช่างตู่วัดหานหรือเพจช่างตู่วัดหาน WNracing ได้เลยนะครับเท่านั้นนะครับฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยเด้อไปแล้วทุกคนรักทุกคนบ๊ายบาย